Hello ลอะฮัลโหลที่เชิค่ะเด็กๆเจฮัล l หลฮัลโหลบายโอเค shall we sing hello song อ uh, ่เด็กๆเรามาร้องเพลง hello song กัน uh, on นะคะเด็กๆ hands up ช่วยกันร้องนะคะลูกมือค่ะมือขึ้นมาเลยค่ะ Hello, my friends. Hello, hello, my friends. Hello, hello, my friends. Hello, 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 hello. จ้ Show them everyone. Okay. so welcome <อ> to <S <S today s, <S, <S lesson <S ดด <S my name is teacher Millie อะเด็กๆคะที่เชื่อชื่อว่า teacher Millie ทีเชื่อชื่อว่า teacher Millie นะคะ โอเค what is your name อ่าทีเชถามว่า what is your name เด็กๆชื่ออะไรกันบ้างคะตอบว่าอะไรคะลูกตอบเลยค่ะอยากตอบพี่เชอร์ตอบเลยค่ะ,คะ My name is Irene อ่า Irene แ o ้เจอไอรีนอ่ะลัตตอรี นา <Natalie, S 2> <Is> ตาลีตอบพิเชอร์หน่อยค่ะนาตาลีเปิดไมค์หน่อยค่ะลูกอ่า uh, มาตอบพิเชอร์ mm hmm. คะ่ะนาตาลีอ่านาตาลี Good well done Natalie ต้นข้าวต้นข้าวตอบพิเชอร์หน่อยค่ะ What is your name เปิดไมค์เลยค่ะลูก w h ต้นข้าวเ้ Good well done อ่ะ uh, อันดาอันดาตอบพิเชษหน่อยค่ะ What is your name My name is อันดาอ้า very good. good wow done who else อ่าขอบคุณทุกคนยังฮะ Okay sure Okay so everyone said their name น้องออยคะ่ะอ่าน้องออยน้องออยตอบเลยคะ่ะลูก ชื่อวลัทยา what is your name หลูกไม้อะไรคะเอิมน้องออยค่ะ my name is my name is น้องออยค่ะ good okay i'm one more person อ uh, no. mm ่านาคินค่ะลูกนาคิน <Yeah. S 1> good, well done, good job. ขอบียงคะมีใครที่เชื่อยังไม่เรียกอีกไหมคะลูก Let's get ready to learn. <Yeah. S 1> Are you ready? ตับิชาลูก Yes. Good. Okay. Let's start. with a question. <laughs> listen carefully. Okay. how are you today? how are you today? ดิฉันถามว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง How are you today I am happy I am happy เอาช่วยกันตอบลูก I am happy Good I, I am happy I am sad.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  ฉันเสียใจ I am angry. Angry ทำไมคะโอ้โหกรุ๊ด I am angry.

อ่าเขานี้ตาเด็กๆแล้วนะคะค่ะ <Ha. S 3> I am I am happy good I am happy ha. How are you today อ่ะเดี๋ยวดิเอร์เรกให้ตอบนะคะลูก mm hmm. อ่ะต้นข้าวตอบค่ะตอบ I am happy. Yeah. Oh, yeah. <Who> ตาตุลีตอบเลยค่ะ I am happy. Good. Happy. I am happy. How are you today? อะน้องออยตอบหลก mm hmm. I am happy. Happy yeah. อารีนอารีนตอบค่ะ I'm happy. Good. How are you today? อันดาอันดาตอบค่ะลูก I'm happy. y a h Good. Well done. น้าคินค่ะลูก

Do you remember when we l e a r n I can? Uh, จำได้ไหมลูกที่เราเรียน I can กันฉันสามารถทำอะไรได้บ้างดูสิคะ Do you remember when we l e a r n I can? Uh, I can Repeat after me. ให้ดิเชอร์พูดก่อนนะคะอ่ะ <I can. S 2> ให้ดิเชอร์พูดก่อนลูก I can. อ่ะเด็กๆพูดค่ะ I can. I can. I can. Good. w e r d o I can. I can. I can. Good. จับโ okay. <I S 2> อเคคั <can> นวิ่งอไอวิ่งและคะุณลิสเซ่นเดี้เชอร์อ่านนะคะให้ดิเชอร์อ่านนะคะเดี๋ยวเดกค่อยพูดตามนะคะ I can write my name can you say เด็กตอบลูก I, I can I write, write Bye. Bye. Uh, okay, listen. I can, I can, can read a, a, a book. Can you say?

อังกฤษเด็กๆฟังดิเชอร์ก่อนลูกฟังดิเซอร์ก่อนค่ะจะได้พูดตามได้นะคะฟังดิเชอร์ก่อนค่ะลูกดิเซอร์ดิเชอร์เกมพีซ I can speak English อ่าซอนิราเด็กๆเด็กๆช่วยกันตอบค่ะลูก I can speak English Okay. Are you ready? Yes. Repeat after yes. me. อ่ะให้ดิเซอร์พูดก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยพูดตามนะคะลูก I, I can ถ้าพูดลูก I can, I can Good I Write my name Write my, my name พร้อมกันลูก Good. good. I don't know why I said I'm not My name. Ah, I'm My name. My name. Good. Good job. Okay, next one. Are you ready? Really? ผมปัดผมดีๆ I can อ่ะพูดลูก I, I can read read look well, good well done I can read like a เอ๋ <A S 1> อ่ะพร้อมกันค่ะลูกไอไอนแอนนิแอนนิแอนลูกไปดีเกิร์ดเกิร์ดจอบฉันอ่านหนังสือได้ s <S ใช่ไหมคะมุกเกิด